การตลาดง่ายๆ เหมือนปอกกล้วยเข้าปากกับย้ายหน้าร้านไปหน้าบ้านลูกค้าด้วยออนไลน์นะคะ พี่หมงแล้วก็ชมพู่อยู่ตรงนี้แล้วเราจะมีประเด็นแบบฮิตฮิตฮอตฮอต
อืม
<laughs> มาคุยกัน
อ๋อ
อยากจะพูดเรื่อง Clubhouse มากเลย <laughs> เป็นยังไงคะ Clubhouse ผู้ประกอบการควรจะเข้าไปหรือเปล่า มัน
เปิดมา
ยังไงดี
กี่วันนะไม่กี่วันใช่ปะ
ก็ตั้งแต่เขาจริงๆ เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วมาฮิตกันตอนมกรากุมภาราวๆนั้น
แต่ว่า
ผู้ก็เข้าไปจนช่วง 14 กุมภาพันธ์
วันแห่งความรักพอดี
ใช่ คิดยังไงคะในฐานะมุมมองนักการตลาด
เอารวมๆก่อนยังไม่กระโดดไปเรื่องคำว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่าแพลตฟอร์มนะแพลตฟอร์มก็คือระบบรูปแบบอะไรก็ได้คือ
อืม อืม อืมอืม
บ้านเรามันมีหลายแพลตฟอร์มเยอะมาก
อืม
แต่ก่อนไปตรงนั้นต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยถ้ามีพวกนี้แล้วไม่อยู่ด้วยไม่ได้
อืม
ตกเทรนด์
ตกรถไฟ
ตกแน่นอนตกเทรนด์รถไฟนั่นแหละ
<laughs> ตกกระแส
คือกลายเป็นว่าเราไม่รู้จักไม่ได้มันต้องรู้จักใครทำอะไรก็ตามฉันจะต้องเป็น
ใช่ ใช่
มี TikTok ฉันก็ต้องรู้ Podcast ฉันก็ต้องรู้ไอ้โปรแกรมอะไรใหม่ๆมาฉันก็ต้องตามหมดตอนนี้ใคร
อืม อืม
Spotify
อะไรเนี่ยไอ้คำเนี้ยเขาพูดช่วย
คนจะไปฟังเพลงต้องมี Spotify ต้องมีทุกอย่างทุกอย่างมันต้องมีหมดใครไม่มีรู้สึกแปลก
<laughs> อ่า
ถ้าผู้ประกอบการก่อนใช้คำว่าผู้ประกอบการทั่วไปแล้วเราต้องอยู่ไหม
ใช่
ต้องย้อนกลับไปก่อน วันนี้เรามีอะไรขอใช้คำแพลตฟอร์มนะผมนึกไม่ออกว่ามันจะใช้เรียกว่าอะไรเรียกว่าระบบก็ได้อะ Facebook มาตั้งนานทำไมคนไทยชอบจังทำไม Facebook เราโอ้ยดูเหมือนจำนวนคนเยอะกว่าหลายประเทศรอบข้าง
อืม เป็นอันดับต้นๆของโลก
เก่งมาก Facebook ยุคแรกๆมีแต่เด็กๆเด็กๆผู้ใหญ่คนทำงานผู้สูงวัยไม่มีพ่อแม่เริ่มเห็นเฮ้ยเล่นกันเยอะเว้ย
เด็กๆเล่น อืม
พ่อแม่เริ่มสนใจหยุดไปตรงนี้ก่อนกลับไปที่ Twitter Twitter แต่ก่อนเป็นคนสูงวัยคนรุ่นใหญ่
เหรอคะ รุ่นใหญ่เล่นทวิตเตอร์
เด็กๆยังไม่ค่อยมี Twitter สักพักหนึ่ง Twitter เด็กผมจำได้ว่ามีข้อมูลของบริษัท Wisesight นี่แหละเขาเคยทำเรื่อง research เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วอยู่ๆ Twitter โต 60% มาจากฐานเด็กอย่างเดียว
<laughs>
2 ปีติดเลย
อืม
50-60% โตแบบคนที่เข้ามาเป็นเด็กหมดเลย
อืม
Twitter ก็งงว่าทำไมอยู่ๆเด็กเข้ามาทั้งที่ Twitter เนี่ยมันมีแต่ข้อความและรูปบางส่วน
อืม
แฮะน่าสนใจเขาก็เลยไปเจอว่าอ๋อ Facebook พอผู้ใหญ่เข้าไปอยู่เหมือนพ่อแม่ <laughs> ตามไปส่องลูกลูกบางคนไม่อยู่ไม่เป็น friend กับพ่อแม่ด้วยนะ
เออ
ไม่เป็น friend กับเจ้านายด้วยนะแต่หนีไปอยู่
เออ
Twitter แล้วไปเล่น Twitter เยอะ2แพลตฟอร์มแล้วเห็นชัดๆใช่ผู้ใหญ่มี
ก็คือ Facebook แล้วก็ Twitter
IG ไหม
ไม่ค่อยมีอ่ะ
ทำไมผู้ใหญ่ไม่มี IG
อืม ไม่ชอบไหมรู้สึกว่ามันจะไปใช้อะไรมันรูปภาพอย่างเงี้ย
เพราะ IG มันคือโชว์รูป
อ่ะโชว์รูปใช่
มันเป็นรูปแล้วมีคอมเมนต์นิดหน่อยมีโพสต์นิดหน่อย
ไม่ค่อยพูดอะไรรูป
ไม่รู้จะพูดอะไร
อืม
ลองตั้งตุ๊กตากลับมาจากข้อเริ่มต้นนะฮะถ้าเรามองเรื่องของ
อืม
Facebook ก่อน
อืม
Facebook คนใช้เพื่อแสดงสถานะ
อ่ะสถานะ
พูดภาษาชาวบ้านหน่อยบางคนชอบอวด
ชอบอวด ชอบโชว์
อวดอวดอวดแน่นอน Facebook เป็นเรื่องอวดแน่นอน
เราก็ชอบ
ถ้าไม่อวดก็ต้องโชว์ว่าฉันอยู่ในที่ที่มันดี
อ่ะ
ฉันอยู่ในที่ที่มันใช้ได้
อืม
บางคนก็โพสต์รูปร้านอาหารที่มันไฮโซ
อืม
แพงๆมันเป็นความสุขผมไม่ได้บอกเขาผิดนะแยกก่อน
เออ
เพราะบางคนก็บอกว่าฉันกินไงฉันมาแล้วฉันสัมผัสแล้วก็ไม่แปลก IG เอามาตามมาเป็นรูปบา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 ตามเรื่องตามราวมันอาจจะถูกจริตคนได้
อื
เพราะฉะนั้น Facebook Twitter มันก็เลยโต
ม
ลูกหนีพ่อแม่จาก Facebook ไปอยู่ Twitter Twitter มันก็เลยไปโต
ค่ะ
แล้วก็ทำด้วยพฤติกรรมคล้ายกันคืออวดโชว์แสดงความเป็นตัวตน
อื
เป็นการออกความคิดเห็น
ม
คนที่ทำค้าขายหนีไม่ได้กับแพลตฟอร์มนี้
อ๋อคนทำค้าขายหนีไม่ได้ฟังไว้นะคะ
เพราะว่า Facebook ก็คือ Facebook อ่ะ
อืม
คนก็ยังต้องดูของบน Facebook บนเว็บไซต์ มันไม่จำเป็นต้องไปทำนู่นนี่ มีคนชอบพูดอีกตัวนึงแล้วกันอ่ะพอดแคสต์
เออพอดแคสต์
พอดแคสต์นี่ก็เหมือนคนอัดเสียงให้เราไปฟังเขาจะบรรยายบางอย่างให้ฟังเต็มไปหมด
พูดไปเนื้อหาสาระต่างๆ
เล่า เรื่องผีเล่าเรื่องสาระเล่าเรื่องนู่นเรื่องนี่
อืม อืม
ผมนึกถึงเกตทิพย์อะทันไหมฮะ
ทันค่ะเราอยู่ในยุคเดียวกันค่ะ
ละครเกตทิพย์มาตอนกี่โมงอะไรเงี้ย
ละครวิทยุค่ะอืม
แหมต้องทำเสียงป้อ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 งแก้งแก้งแก้งให้เหมือนกับมีการ
อืม
อยู่ในฉากนั้นจริง ๆ
เออ
เสียงตบปั๊บเกตทิพย์ก็เป็นเหมือนกันคือคอนเทนต์
คอนเทนต์
แต่คอนเทนต์เป็น entertain เป็นรายการเพื่อความบันเทิง
ก็ละคร
ละคร
อืม
พอดแคสต์ก็เหมือนกัน
อืม
ความต่างกันมีแค่ว่าพอดแคสต์คุณจะฟังเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
คุณไม่ต้องรอแต่ก่อนเกียรติทิพย์มาตอน4 โมงเย็นมั่งสี่อะไรเงี้ยมันมีเวลาอันนี้ไม่เกี่ยว
เออจริง
เขาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
ยุคสมัยนั้นมันก็เป็นไลฟ์เรียกว่าไลฟ์เนอะในยุคนั้นไลฟ์แบบเสียง
ใช่ เออใช้คำว่าไลฟ์ก็ถูกคือเอ้ยมันดูให้คนต้องคอยฟังคอยตามวันนี้พระเอกจะตบนางเอกยังอะไรเงี้ยหรือนางเอกจะโดนทำร้าย
เนอะเนอะ เออ ใช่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 
ตอนนี้คนก็ล่าข้อมูลล่าคอนเทนต์แบบหาของ สมมุติว่าพอดแคสต์พูดเรื่องผี คนก็ไปหาพอดแคสต์ผี
อ่ะ
คนอยากจะได้ข้อมูลเรื่องการตลาดก็ไปหาคนพูดเรื่องการตลาด
ค่ะ
ทุกอย่างมีกลไกมีการวิธีนำเสนอของมันหมด
ค่ะ
Clubhouse คืออะไร Clubhouse คือพอดแคสต์นั่นแหละ
เออ
แต่เป็นพอดแคสต์แบบตรงๆอ่ะคือ
สดสด
สดสด
อ่า
on demand ก็ได้ใช้คำว่า on demand คือตรง
ช่วยช่วยแปลคำว่า on demand นะคะ
คือตามที่เราอยากรู้อยากฟัง
อ่า
เมื่อไหร่ก็ได้
เมื่อไหร่ก็ได้
ก็เข้าไปก็มีห้องห้องนัยยะของมันก็คือ ถ้ามันมีคนพูดเรื่องนี้อยู่ ก็จะไปดูห้องนี้มันเต็มยัง
อืม อืม
เราเข้าไปได้ เราเข้าไปฟัง แล้วก็ฟังได้ประโยชน์ไหม มันก็จะมีเรื่องแต่ละเรื่องให้คนเลือกกันเอาเองว่าจะอยากเรียนรู้เรื่องอะไร
อืม
มีเรื่องตั้งแต่หลักการเหมือนพอดแคสต์ครับ มีตั้งแต่สรรสาระบันเทิง
อืม
เมาส์ดารา การเมืองแต่รู้สึกการเมืองจะมาแรงไหมแอบกระซิบ บางห้องนี่เต็มไปแล้วงงแปดตอนแรก5,000นะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ได้8,000มั้ง
8,000เราๆนั้น
แล้ว8,000มันเต็ม
เต็ม
ผมก็นั่งนึกในใจ ไอคนที่เป็น moderator มันจะกดอนุญาตยังไงวะ มันคงยิบย่อยเลยไม่รู้มันจะจิ้มยังไง
ต้องรู้ว่าใครยกมืออยู่ในนั้นจะมีสัญลักษณ์
แล้วยกล่อยกมือเป็นทีละหลายๆคนมันจะเป็นยังไงนะ moderator คงสนุกนะหรือไม่ก็ต้องมีคำถามที่มันดีจริงเขาถึงจะยกให้ยอมพูด
เออ ก็ เออ
มันก็คือการสร้างวิธีการในการรับรู้ใหม่ ๆ
อืม
โดยที่เราเลือกเองว่าจะเอาเรื่องแบบไหน
อืม
ตอบคำถามคุณพูดแล้ว
อืม
แล้วต้องอยู่กับมันไหม
อืม
ก็อยู่ที่ว่าเราอยากรู้อะไรไง
เอ อไม่ได้เข้าไปใน Clubhouse ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรผิด
ถูก
อ่ะถ้าเข้าได้ก็เข้าก็จะได้ไปศึกษา
ถูก
ใช่ไหมคะก็ไม่ต้องถึงกับทุรนทุรายว่าฉันต้องเข้าให้ได้หรือว่าจะตกยุคอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกครับ ถูก หรือเนี่ยถ้าเกิดเขามีเปิดคอนเทนต์ประเภทขายของยังไงให้ดีขายของยังไงให้ปังก็ลองไปฟังดู
อืม ก็เคยทำอันนั้นอยู่ในนั้นเหมือนกัน
ก็ลองก็ไปฟังดูเราจะเชื่อใครอ่ะ
เออ
มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เป็นในนั้นเขาเรียก moderator ใช่ไหม
moderator
moderator คนนั้นน่ะเราเชื่อเขาไหม
อืม
เขาเก่งไหมเขาดังไหมเขาทำถูกต้องไหม
เออ
ถ้าเขาดังเขาทำถูกต้อง
เขาดังอย่าดำสิ
เอาดังดัง ดำด้วยก็ได้
<laughs>
<laughs> ถ้าเขาเก่งในเรื่องที่เรารู้สึกเราเชื่อมั่นเราก็ฟังเขาเยอะหน่อย
เออ ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแปลก
อื
ก็เหมือนกับคุณใฝ่รู้อะแต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในห้องที่มันฟังแล้วแป๊บเดียวไม่ได้อะไร
ม อืม
คือของพวกนี้ร้อยทั้งร้อยอะมันจะต้องมีดีกระจุกหนึ่ง
ค่ะ
ที่เหลือมันก็ต้องไม่ดีละ
เออ
มันจะไม่มีวันหรอกที่ห้องไหนมันดีครึ่งหนึ่งไม่ดีครึ่งผมว่าไม่ใช่มันจะต้องหาห้องที่มันโดนกับเรา
อืม
ถ้าคุณใฝ่รู้คุณก็ไปหาผมว่าไม่ได้มีอะไรขี้เหร่
แล้วพี่หมงคิดว่า Clubhouse เหมาะกับใคร
โอ้คำถามกว้างจัง
เออเหมาะกับใคร
ผมว่าคนใฝ่รู้น่าจะตอบโจทย์ได้ละ
คนใฝ่รู้คนใฝ่รู้
คนใฝ่รู้นี่ไหม
<laughs> คนอะไรคนไม่ดี
คนอยากรู้เรื่องคนอื่นด้วยก็ได้
เขาเป็นคนพูดเพราะเนาะถ้าพี่คุณพูดอยากรู้อยากเห็น
เพราะว่ามันมีข่าวดารานี่เกิด
เอ อ
แต่ข่าวดาราก็เหมือนกันนะอย่าลืมว่าพอมันเป็นคอนเทนต์มันฟ้องกันได้นะ
ใช
ไอคน่พูดไม่จริงมันฟ้องได้นะเพราะมันคือการภาษากฎหมายการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จก็ถือว่าผิด
อืมอืม
เสียงมันก็เป็นข้อมูลนะครับมันก็ผิดนะ
อืมจ้า
ดังนั้นถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณไม่รู้ว่าไอ้นี่จริงไม่จริงกลับไปข้อเดิมอีกแล้ว moderator เป็นใคร
อืม
เชื่อเขาได้ไหม
ก็ต้องเรียกว่าคัดเลือกนะคะในการแบบเลือกรับสิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตตอนนี้เพราะว่าผู้ประกอบการก็น่าจะแบบมุ่งมั่นแล้วตั้งเป้าว่าจะต้องสร้างยอดขายนะ
ใช่
อันนี้มุมมองพูดนะ
ถูก
สร้างยอดขายแล้วคนไปอยู่ใน Clubhouse ไหมล่ะ
ถ้าใน Clubhouse มีเรื่องที่เราอยากรู้ก็ฟังสิ
อ่ะก็ดีใช่ไหม
ก็ตรงก็ถือว่าได้ความรู้
อ่า
แต่ทุกวันนี้ข้อมูลการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ มันมีตลอดเวลา วันหนึ่งเราเปิดไลน์เนี่ย
เออ
มีคนสอนอะไรเราบ้าง ถ้ากินแบบนี้เพื่อสุขภาพ
ตลอดเลยเยอะมาก
กินแบบนี้อะไรนะมาตรงนี้เนี่ยลงแบบนี้ถูกลงทะเบียนแบบนี้ผิดอาหารอะไรที่ไม่ควรกิน
เยอะมาก
การที่จะโอ้ยบาเต็มไปหมดแล้วบางข่าวอ่ะมันยังไม่ลงท้ายเลยว่ามาจากไหน
อือหือก็ไม่รู้จริงไม่จริง
ก็ไม่รู้จริงไม่จริง
อืม
ผมเคยทำอันนึงแล้วผมขำตัวเองมากเลยคืออ่านเสร็จมันเขียนข้อมูล การทำนายอนาคตที่จะเกิดขึ้นข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4แล้วข้างล่างเขียนว่าโดยด็อกเตอร์จึ๊ดๆจากนี่การคลัง โหเนื้อหาเขียนมา10ข้อดูแน่นมากอ่านน่าสนใจแต่มันเป็นเนื้อหาเชิงลบนะเช่นอุตสาหกรรมรถจะมีผลกระทบ
นู่นนี่นั่นอืม
ไปไตรมาสที่3เนื่องจากโรงงานนี้มีการปิดไปแล้วแล้วเกิดนู่นนี่เฮ้ยมันตุยๆว่ะ
อืม อืม
ไม่ยากผมก็เอาชื่อคนเนี้ยไอคนที่ลงท้ายไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยไปหาดู
สรุป
เฮ้ยมีตัวตน
เขียนจริงไหม
เป็นนักศึกษา
อ้าว
เป็นรายชื่อนักศึกษาอยู่ใน list อันหนึ่งแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยเขาแค่ไปดึงใครมาโปะมาแปะเราก็ไม่รู้เขาไปใส่ข้างหน้าเป็นด็อกเตอร์เราก็ฟังแล้ว
ยังเรียน ยังเรียนไม่จบเป็นด็อกเตอร์แล้ว
ยังเรียนไม่จบเลย จะเป็นด็อกเตอร์ละ แล้วร้อยทั้งร้อยเชื่อว่ามันก็ไม่รู้เรื่อง
ถูกดึงชื่อเข้ามา
คำถามเดียวกันเลยในเมื่อไลน์เรายังไม่รู้แล้วเรา forward ต่อการเข้าห้องคุณก็ต้องดูเอาเองคิดเอาเองว่าไอ้คนนี้เชื่อถือได้ไหม
อื
ถ้า
ม
เราอยากรู้การวางแผนการเงินเพื่อการค้าขาย moderator มันคือคนที่เคยมาจากดูแลวงเงินสินเชื่อ
อืม
ธนาคารนี้
อ่า
เราเช็คนี่มีตัวตนนี่แล้วไอ้
เขามี biography
ข อง moderator เนี่ยชื่อรู้สึกบังคับชื่อกับเบอร์
เอาชื่อจริง
ชื่อจริงคุณก็ search ได้เลย
ใช่ชื่อจริงนามสกุล
ดังนั้นถ้าเขามีตัวตนคุณก็ฟังเขาเยอะๆคุณก็เป็นแฟนคลับเขามันเป็นการใฝ่รู้ของคุณ
อืม ใช่
เว้นเสียแต่ว่าเขาพูดแล้วเราฟังไม่รู้เรื่อง ใช้ศัพท์อะไรที่ฟังยากๆเป็น blue ocean red ocean คนเราไม่ต้องมี brand attribute
ช่วยแปลด้วยค่ะงงมากมึนมากนะจุดนี้
ถ้าเราฟังเขาไม่รู้เรื่องเราก็ไม่ต้องไปฟังก็มาฟังภาษาชาวบ้านแบบที่เรากำลังจะพูดให้ฟัง
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้บอกอะไรดีกว่าอะไรนะคะเพียงแต่ว่าก็เลือกสิ่งที่มันเหมาะกับตัวเองแล้วไปที่เป้าหมายในการแบบย้ายหน้าร้านไปหน้าบ้านลูกค้าด้วยออนไลน์เนาะมันก็จะได้แบบว่า ย่นระยะเวลาในการที่เราจะแบบสร้างผลลัพธ์บางทีไปแช่อยู่ในบางแพลตฟอร์มนะคะก็อาจจะดูใช้เวลามากเกิน
ผู้เองก็อาจจะทำได้ผู้อาจจะแบบวันหนึ่งเปิดห้อง
ทำไงฮะ เปิดห้อง
ทางรุ่งของ การขายย้ายหน้าบ้านมา
ย้ายหน้าร้าน
หน้าบ้าน <laughs> ไปออนไลน์อย่างนี้ คนก็อาจจะสนใจว่ามันคืออะไร
เออเออทางรุ่งนะ
ใช่ก็มันมีโอกาสแล้วเราก็เอาของบางอย่างที่เราพูดภาษามนุษย์อะที่เราพูดภาษาที่คนฟังเข้าใจได้ก็น่าจะเป็นการทางออกที่ดี
ใช่ อืม ใช่ค่ะก็เลือกได้ค่ะเรามีสิทธิ์เลือกนะคะ
ใครต้องการคำแนะนำหรือสอบถามเรื่องการทำการตลาดออนไลน์ คุณสามารถติดต่อสอบถามเราได้ทุกช่องทางของย้ายหน้าร้านไปหน้าบ้านลูกค้าด้วยออนไลน์